สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นบ้านของเราเองนี่ล่ะ บ้านหลังน้อยๆเท่ากับไฟจาดนี่ล่ะ แต่ว่าค่าไฟมันแพง ค่าไฟแพงหลาย ก็เลยต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดได้น้อยนึงก็ยังดีตามที่พื้นที่หลังคาบ้านเรามีนั่นแหละ เนาะ ก็เพื่อต้องการให้มันประหยัดไฟฟ้าลงมาจักหน่อย อันนี้เราบ่ได้ขายไฟฟ้าเด้อพี่น้อง อันนี้เราติดเพื่อที่สิให้เอามาใช้ในบ้านเราซื่อๆนี่แหม เอามาใช้ในบ้านในเรือนเราอย่างเดียวเลย มันก็สิมีที่เก็บไฟ ผลิตเสร็จแล้วมันก็มีที่เก็บ แต่ว่าเราก็บ่ได้มีงบหลายเนาะ งบประมาณบ่หลายก็อันที่เก็บไฟนั่นน่ะมันก็แพงเด้ ถ้าเราเราเอาซื้อที่เก็บไฟหลาย มันก็แพงหลายเด้ ตอนนี้มันก็ยังแพงอยู่เราก็เอาเท่าที่มัน มันสิเก็บได้หั้นล่ะ เก็บมันสิเก็บไฟได้น้อยหนึ่งตามงบประมาณเรานั่นล่ะ มีงบน้อยก็ใช้ซื้อน้อย เนาะ นี่ล่ะเขาเจ้าก็ขนมาเนี่ย ขนมาเฮ็ดให้เนี่ย อันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์มาเป็นกล่องๆเลย เราก็เลือกของ Made in Japan เนาะบ่ได้เอาของต่างประเทศเด้ เอาที่มันอยู่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนี่ล่ะ มันจั่งคักใจ <laughs> มันสิมีจากประเทศจีน ประเทศเยอรมัน ประเทศ ประเทศใดนะเขามีให้เราเลือกหั้นล่ะ แต่เราสิเลือก เนาะ อันนี้เราเลือกของของ Made in Japan เนาะ อันโซลาร์เซลล์ผลิตในประเทศญี่ปุ่น อันนี้เพิ่นก็ อันเบิ่งหลังคาบ้านน่ะหลังน้อยๆนี่ล่ะก็เฮ็ดตามน้อยนี่ล่ะพี่น้อง น้อยก็เฮ็ดตามน้อย จริงๆบ้านหลังคาบ้านสมัยซุมื้อนี้เขาสิเฮ็ดวิธีทรงเทิบหมาแหงนเดะ มันจั่งติดโซลาร์เซลล์ได้หลาย แต่ว่าเราก็เฮ็ดตามที่เรา มีเรามีหลังคาน้อยๆก็เฮ็ดตามน้อยๆนั่นล่ะ อันนี้เขาเจ้ามาเชื่อมไฟ เชื่อมไฟ ผลิตโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็ต้องเชื่อมไฟแล้วก็ต่อเข้าไปในพู้นเดะ เข้าไปในบ้านเราพู้นเดะ เนี่ยเขาเขาก็มากันเป็นรถเป็นคันๆนี่ล่ะเขาเจ้าเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ทุกทางเลย เออ แล้วก็ไม่มีบันไดพาด พาดมันก็สิมีมอเตอร์ เนาะ มีมอเตอร์แล้วก็อัน อันยกขึ้นไปบนหลังคาแหมเฮ็ดดีดีเด้พี่น้องเนี่ยล่ะเขาเจ้าก็สิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนำบันไดเนี่ยบันไดอันนี้มันเป็นบันไดแบบสไลด์ ยืดได้หดได้เนี่ยแบบสไลด์ อืม นี่ล่ะ นี่ก็มนุษย์ มนุษย์เดินบนหลังคาเขาเจ้าก็บ่ย้านตกเนาะ <laughs> เนาะเขาเจ้าก็บ่ย้านตกเนาะคันคนขึ้นไปก็ปีนบันไดขึ้นไป อืม เขาเจ้าก็สิมีบ่อนกันกระแทกตรงตรงหลังคาที่บันไดไปพาดเนี่ย เออ เออ แล้วก็ย่าง โอ๊ย เขาเจ้าก็ชินเนาะ ชินไผชินมันย่าง โอ๊ยบ่ย้านเลยเดะหลังคาชันๆก็ได้น้อยๆเจ้าเกาะนี่ก็ได้ เนาะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเพิ่นเวลาเขาเจ้าขนเพิ่นเพิ่นขนโซลาร์เซลล์นี่เขาเจ้าสิขนขึ้นไปจั่งซี้ล่ะขึ้นไปทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น เนาะ มาติดตั้งมื้อเดียวก็แล้วเดะ มาประมาณจัก แปดเก้าโมงน่ะ แล้วก็ติดฮอดบ่ายบ่ายก็เสร็จแล้วมาติดกันหลายคน เขาแบ่งหน้าที่กันในคนญี่ปุ่นเฮ็ดงานมีประสิทธิภาพ ผู้ใดสิขึ้นหลังคาก็ขึ้นหลังคาผู้ใดไปเชื่อมไฟก็เชื่อมไฟ ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเขาเจ้าเป็นงานมาแล้วนะ แต่กว่าสิมาเฮ็ดให้เราได้ก็ต้องมีการยื่นซองประมูลเอาหลายๆบริษัทมามาประกวดกันเราสิเอาเลือกบริษัทใด option ใดมันมีมันดีเราก็เลือกเอาเนี่ยกับบริษัทนี้เรารู้สึกว่าราคาสมเหตุสมผล อืมก็บ่แพงหลายจั่งซี้นะก็เลยเลือกบริษัทนี้ มันก็มีสำนักงานอยู่ชิบะนี่ล่ะเนาะเขาเจ้าก็มา มาเฮ็ดให้เราแล้วพี่น้องค่าไฟมันแพงหลายก็โอ้ยเราก็ต้องหาวิธีดิ้นรนเดะดิ้นรนเพื่อที่ให้ค่าไฟมันถูกลง เพราะว่าหน้าที่เราเปิดร้านขายสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็ต้องอยู่ร้านตลอดนะครึ่งปีอะครึ่งปีเราต้องใช้ไฟฟ้าตลอดก็เลยต้องติดโซลาร์เซลล์เนี่ยเพิ่นก็สิตอนแรกเพิ่นก็สิขนขนเหล็กขึ้นไปซะก่อนขนเหล็กขึ้นไปแล้วก็ไปติดตั้งบนหลังคาเราแล้วจั่งค่อยขนโซลาร์เซลล์ขึ้นไปเดะจริงจริงโซลาร์เซลล์มันก็บ่ได้หนักเดะพี่น้อง มันมันเบิ่งสิมันเป็นตาหนักซื่อๆแต่มันบ่ได้หนักเท่าใดเดะเนาะก็ติดตั้ง ติดตั้ง จนกว่าสิได้มาตัดคลิปให้เบิ่งนี่ก็ติดตั้งมาเป็น ติดตั้งปีใดล่ะ <laughs> สิเป็นปีแล้วมั้ง <laughs> ผ่านไปเกือบปีแล้วมั้งเออจนกว่าสิได้มาตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะอืมก็เนี่ยพี่น้องเนี่ยเขาเจ้าก็เลื่อนขึ้นไปจั่งซี้เห็นบ่มันก็จะเลื่อนขึ้นไปพอกดสวิตช์มันก็สิขึ้นไปเขาจะขนขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยทีละชิ้น แล้วก็มีคนไปรับอยู่ข้างบนนั่นโน่นน่ะ เนาะเออ ดีเนาะนั่นล่ะเห็นมันมันเป็นมันเป็นอิหยังที่แบบบ่บ่บ่อั่นมากจนเกินไปจั่งซี้แหมเขาเจ้าก็มีรถมาจั่งซี้เขาเจ้าก็ขนไปได้ทุกที่เออ อันนี้ก็เชื่อมไฟเชื่อมไฟในบ้าน มันก็สิมาเขามาติดต่างหากเดะอันนี้หม้อหม้ออันเก่าของมันอยู่แล้วแล้วอันอันอันเมื่อกี้น่ะเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเขาติดตั้งใหม่ไฟมันก็สิมีระบบการแปลงไฟแปลงหยังเนาะอันนี้มันก็สิเชื่อมเชื่อมไปห้องอาบน้ำของเราเนี่ยมันสิเชื่อมเขาเจ้าสิเชื่อมสายไฟมาเดะเนี่ยต้องเปิดตรงเนี้ยโอฟุโรนี่มันเปิดได้เดะพี่น้องแล้วก็เชื่อมออกไปข้างนอกข้างนอกก็สิมีที่เก็บไฟ มันมีที่เก็บไฟนะพอผลิตผลิตพลังงานไฟฟ้าได้แล้วก็ต้องมีที่เก็บเดะเราบ่ได้ขายไฟฟ้าเดะขายก็บ่ค่อยคุ้มบ่ค่อยได้เท่าใดดอกเราเอามาใช้ดีกว่าเพราะว่าขายแล้วมันถูกลง มันถูกลงแล้วแหมอืมมันบ่ค่อยได้เท่าใดดอก แล้วก็อันนั้นการที่เราติดตั้งจั่งซี้เราก็ได้เงินจากอำเภอนำเดะพี่น้อง ได้บ่กี่ตังดอก แต่ว่ามันก็เป็นเงินสนับสนุนให้คนติดโซลาร์เซลล์จั่งซี้แหมทางอำเภอเขาก็สิให้มีเงินมาให้เราส่วนหนึ่งแต่มันบ่ได้มันบ่ได้หลายเดะ ใครก็บ่ได้จั่งซี้นะเพราะมันมีอิหยังให้เราเราก็ต้องรับเดะเพราะว่าค่าครองชีพมันแพงเนาะเนี่ยเขาเจ้าก็มารถตู้คันหนึ่งคันยาวๆแล้วก็มีมีประมาณสามคันเนาะมีรถขนของคันหนึ่งแล้วก็มีรถตู้สองคันละมั้งรถพนักงานเออไปได้ทุกที่ที่มีทาง อืม คนญี่ปุ่นเขาเฮ็ดงานเขาก็สิแบบระมัดระวังเดะอยู่ในห้องห้องโอฟุโรห้องที่เขาเฮ็ดงานในบ้านเราเขาสิเอาอิหยังมาปู ปูบ่ให้บ่ให้พื้นถลอกปอกเปิกจั่งซี้แหมก็สิเป็นจั่งซี้เป็นมาตรฐาน เป็นมาตรฐานเดียวกันเบิดเลย ถ้าเป็นงานบริษัทที่เขาเฮ็ดนะ อันนี้เขาเจ้าก็สิขนขึ้นไปเด้พี่น้อง ขนขึ้นไปทีละแผ่นทีละแผ่น อืมบ่รู้ว่ามันจักแผ่นน่ะจำบ่ได้แล้ว ก็ขนขึ้นไปจั่งซี้ก็มีมอเตอร์เนี่ย อันนี้สำคัญสำคัญเห็นแล้วมันก็อัศจรรย์ใจเด้พี่น้อง <laughs> มอเตอร์ตัวนี้มันก็สิขนขึ้นไปแหม เออถ้าให้คนชักรอกขึ้นไปเองก็คือสิเมื่อยล่ะเนาะคือสิโอ๊ย ก็คือสิเมื่อยล่ะสิให้ชักรอกขึ้นไป ขึ้นไปทีละแผ่นทีละแผ่นนี่ก็คือสิใช้เวลาหลายจั่งซี้เนาะ อันนี้ อันนี้แผ่นโซลาร์เซลล์อันนี้ขาวๆนี่คือด้านหลังมันเดะ อืม นั่นล่ะ เนี่ยมันก็ขนขึ้นไปก็มักเบิ่งเดะ <laughs> พอดีมื้อนั้นอยู่บ้านพอดีก็เออได้เบิ่งจั่งซี้นะโอ้ยดี <laughs> ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละพี่น้อง อันโซลาร์เซลล์นี่มันเป็นพลังงานที่บ่ต้องซื้อต้องหาแหม แต่มันก็เสียเงินในการติดตั้งหั้นล่ะแต่ว่าแสงอาทิตย์นี่มันเป็นความเสมอภาคให้มนุษยชาติ มนุษย์พลโลกได้ใช้กันน่ะแหม แล้วแต่เราสิเอาดึงมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เราสิมีความสามารถในการดึงมาใช้ขนาดใดจั่งซี้ อันโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งเด้พี่น้อง อยากให้พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ประเทศใดอยู่เมืองไทยอยู่ญี่ปุ่นอยู่ต่างประเทศอยู่ไสนี่ ถ้าติดได้นี่ให้ติดโซลาร์เซลล์นี่มันเป็นพลังงานสะอาด พลังงานธรรมชาติแดดออกมันก็ผลิตได้เลยจั่งซี้แหมบ่ต้องบ่ต้องไปขึ้นอยู่กับผู้ใดจั่งซี้แหม มันเป็นความเท่าเทียมของทุกคนที่สิได้รับแสงแดดจั่งซี้แหม นั่นล่ะก็อันจากนี้ไปมันก็สิถูกลงเรื่อยๆเนาะโซลาร์เซลล์เนี่ยโซอัน パネルภาษาญี่ปุ่นเขาสิเอิ้นว่าอัน パネルเนาะ อืม太陽光発電パネルเขาสิเอิ้นจั่งซี้นั่นล่ะ ต่อไปมันก็สิถูกลงถูกลงเดะมันก็สิคือของอิหยังที่มันออกมาใหม่ๆเทคโนโลยีอิหยังที่มันออกมาใหม่ๆมันก็สิแพงหั้นล่ะแต่พอเวลาผ่านไป มันออกมาเกลื่อนตลาดแล้วจั่งซี้ก็เกิดการแข่งขันสูงราคามันก็สิถูกลง มันเป็นมันเป็นหลักธรรมดาธรรมชาติของอิหยังที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิหยังก็ตามแหละ ที่มันออกมาหลายๆแล้วมันก็สิถูกลงหั้นเนาะแม้แต่ผักผลไม้มันก็คือกันหั้นล่ะออกมาหลายๆแล้วก็ถูกคันออกมาน้อยๆแล้วก็แพงจั่งซี้นะนั่นล่ะพี่น้อง อันที่เราติดตั้งนี่ก็ใช้เงินหลายอยู่เดะอืมเงินใช้เงินประมาณร้อยเจ็ดสิบใบ ประมาณนั้นล่ะ ประมาณจักแสนล่ะ อืม เป็นหลักแสนอยู่เดะเนาะร้อยเจ็ดสิบใบก็หลายตังค์อยู่ แต่ว่าถ้าเราบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วมันใช้งานได้ประมาณยี่สิบปี อืมก็ประมาณนั้นล่ะมั้ง มันก็บ่แม่นว่ามันสิ อั่น พังไปเลยเดะ มันก็แต่ว่ามันผลิต มันก็สิผลิตไฟฟ้าได้น้อยลงถ้ามันเก่าไปแล้วจั่งซี้แหม ถ้าสมมุติว่าเราคิดคำนวณง่ายง่ายว่ายี่สิบปีจั่งซี้มันก็ประหยัดไฟได้ยี่สิบปีมันก็คุ้มอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าค่าไฟมันแพง มันแพงขึ้นหลายเดะ บ่แม่นแพงแบบ บ่แม่นแพงแบบขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยเดะ แพงขึ้นไปแบบ จากค่าไฟหลักหมื่น หมื่น หมื่นเยนมันขึ้นไปเป็นสองหมื่นเยนจั่งซี้แหม เอ้าพี่น้อง มันบ่แม่นถูกถูกเดะ นั่นล่ะด้วยความที่ค่าไฟมันแพงนี่ล่ะ เราก็เลยต้อง หันมาติดโซลาร์เซลล์เนาะ ต่อไปนี่คิดไว้ว่าเด้อ อั่นผนังบ้านคนนี่มันก็สิ ผนังบ้านหลังคาบ้านมันก็สิเต็มไปด้วยโซลาร์เซลล์เดะ คิดว่าเดะ เพราะว่าผนังบ้านนี่มันก็โดนแดด บ่โดนด้านใดก็ด้านหนึ่งจั่งซี้นะ ด้านที่มันโดนอยู่ฝั่งทางตะวันออกทางตะวันตกนี่จั่งใดมันก็ต้องโดนแดด คนนี่ก็ต้องติดโซลาร์เซลล์เดะ คิดว่าเดะนี่เนาะ นั่นล่ะ ก็มื้อนี้ก็ซั่วสิได้เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งเก็บไว้แต่โดนแล้วล่ะ เออ จนว่าเต็มเครื่องเต็มมือถือ เต็มเครื่องเต็มมือถือจนจนเออจนกว่าสิมีเวลามาตัดเนาะ โอ๊ยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเขาติดตั้งกันจั่งซี้เด้อจั่งซี้นะ เออถ้าผู้ใดเบิ่งก็เนี่ยเครื่องอันนี้ก็อยากเอามาให้เบิ่งเนาะ เขาเจ้าก็ อั่นมีวิธีการผ่อนแรงเนาะ ญี่ปุ่นน่ะอิหยังก็มีแต่เครื่องจักรเครื่องเครื่องอุปกรณ์ผ่อนแรงทั้งหลายแหล่ล่ะมีเบิดหั้นล่ะเนาะ แล้วเราก็ติดติดตั้งไปมันก็สิเออ มันก็สิได้ประหยัดค่าไฟลงมา ยิ่งหน้าหนาวเด้อใช้แอร์อุ่นนี่ก็เปลืองไฟแท้เดะพี่น้อง อยู่บ้านนี่มีแต่แอร์อุ่นบ่มีสโตฟเดะ บ่ได้ใช้น้ำมันบ่ได้ใช้อิหยังเลยบ่ต้องยาก หนาวก็เปิดแอร์อุ่นเอาโลดจั่งซี้ บ้านมันบ่ได้หลังใหญ่เนาะบ่ต้องไปใช้สโตฟบ่ต้องไปใช้อันนั้น ให้มันยากจั่งซี้เห็นบ่เขาเจ้ามาติดตั้งแล้ว นั่นล่ะก็มีแต่แอร์อุ่นก็ใช้แต่ไฟเดะ อยู่เรือนนี่ใช้ไฟเบิดซุอันซุแนวเอาโลด ใช้ไฟเฮ็ดกับข้าวก็ใช้ไฟใช้ไฟเบิดทุกอย่างเลยแหมบ่ใช้แก๊ส คันเราบ่ได้ใช้แก๊สเราก็บ่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมแก๊สจั่งซี้นะ อืม นั่นล่ะ แล้วเราก็มาติดตั้งโซลาร์เซลล์เอาก็ได้ประหยัด แล้วเขาเจ้าก็เอามาเรียงกันเป็นแผ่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 นเอามาทีละแผ่น เนาะตอนแรกเขาเจ้าก็เอาเอาเหล็กนี่ไปไปนั่นบนหลังคาเนาะไปเป็นฐานให้ ให้มันเกาะจั่งซี้แหม อืม บัดทีนี้ก็เอามาเรียง เรียงแล้วก็ต่อไฟ อืม ช่างที่มาเฮ็ดก็เป็นเทิงช่างไฟ อั่นคนเฮ็ดไฟก็เฮ็ดไฟเดะ คนเฮ็ดบนหลังคาก็พนักงานอยู่บนหลังคาก็เฮ็ดบนหลังคา เออ พนักงานอยู่อั่นข้างล่างก็เฮ็ดข้างล่าง เนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดงานเร็วเดะพี่น้อง อันนี้ก็พนักงานเฮ็ดข้างนอก อันนี้อั่นเป็นตู้เก็บไฟ อืมเขาเจ้าก็เชื่อมกันเนาะ เก็บไฟ ถ้าเรามีเงินหลายเราก็ อั่น ซื้อที่เก็บไฟนี่หลายหลาย อันที่มันกิโลวัตต์มันเก็บไว้ได้หลายหลายหลายน่ะมันสิดีเดะ แต่มันแพงเราบ่มีเงินซื้อปานนั้น ถ้าผู้เพิ่นมีเงินหลายจั่งซี้เนาะ ก็สิแบบเก็บไฟแบบโอ๊ย เก็บไว้ได้เป็น เป็น เก็บไว้ได้หลายหลายน่ะ ถึงไฟสิดับก็บ่เป็นหยังบ่เดือดร้อนจั่งซี้แหม นั่นล่ะ เนาะ แต่เราก็เอาตามพอสมควรพอประมาณ เพราะว่าไฟญี่ปุ่นมันก็บ่ค่อยได้ดับแหม <laughs> มันก็บ่ได้ดับแบบแบบไฟดับดู๋ ไฟไฟไม่ได้ดับบ่อยจั่งซี้แหม นั่นล่ะมันก็บ่ได้ดับดู๋จั่งซี้เราก็เออ มันก็เอาแค่เราเอามาใช้ มันเก็บไว้กลางวัน แล้วกลางคืนเราก็เอามาใช้จั่งซี้แหม นี่ล่ะเห็นเขาเจ้าติดตั้งบ่พี่น้อง เขาเจ้าก็เอามาเรียงกันทีละ ทีละแผ่นทีละแผ่นก็เสียบปลั๊กเนาะ นี่ล่ะ เออ นี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เก็บภาพมาให้เบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด อันนี้ติดบนหลังคาก็สิเมื่อยแหน่หั้นล่ะก็สิปวดขาก่อนก็สิขาสั่นย้านตกจั่งซี้แหม ถ้าเป็นติดบนดินธรรมดานี่ก็สิเป็นแบบ ที่เขาเจ้าติดตามไร่ตามสวนเนาะที่เป็นติดโซลาร์เซลล์ไร่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ปลูกผักปลูกหยังจั่งซี้เขาเจ้าก็เอา เอาไปเป็นเฮ็ดโซลาร์เซลล์ อืม ก็ขายพลังงานขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าจั่งซี้แหม แต่ว่ามันถูกลงแล้วเดะพี่น้อง ตอนแรกแรกน่ะมันแพง แต่ตอนนี้มันก็ถูกลงแล้ว แต่ว่ามันก็มันก็ดีเดะ อืม คันผู้ใดมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้หรือมี มีเงินเหลือเก็บเหลือกินจั่งซี้ก็เอาไปเฮ็ดโซลาร์เซลล์ก็ดีเดะ อืม บ่เขาเจ้าเอามาติดจั่งซี้ เอามาเสียบทีละแผ่นทีละแผ่น เนาะ นั่นล่ะ อั่น ตอนแรกป๋าว่าว่าสิบ่ติดเดะ ว่าสิบ่ติดเพราะว่ามันพื้นที่มันน้อยมันบ่คุ้มว่าซั้น เพราะว่าเคยเคยบอกเลาเดะตั้งแต่ปี ปีใดล่ะตั้งแต่พู้นน่ะตั้งแต่ปลูกบ้านหลังเนี่ย บ้านหลังนี้ก็เจ็ดปีแล้วเนาะ เจ็ดแปดปีแล้วเจ็ดปีแปดปีเนี่ย แต่ว่ามันบ่คุ้มว่าซั้นตอนนั้นค่าไฟบ่แพงจั่งซี้ ค่าไฟบ่ค่อยแพง เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าเยนจั่งซี้แหม บ่บ่ได้แพงหลายจั่งซี้แหม แต่บัดนี้พอหลังเกิดสงครามยูเครน ยูเครนกับรัสเซียทำสงครามกันนี่พลังงานนี่ดีดขึ้นปานติดสปริงแหม เออ บัดทีนี้เจ้าก็สิคักตั่วบัดนี้ ก็บ่แม่นว่าเฉพาะสงครามยูเครนรัสเซียดอก แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ เราก็เลยต้องหาช่องทางเดะช่องทางว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ เออ สุดท้ายก็เลยต้องมาติด อืม นั่นล่ะ ก็เลยเอามา มาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยว่ามันเป็นจั่งซี้เด้อจั่งซี้ผู้ใดบางคนก็ติดแค่ลานจอดรถจั่งซี้ก็มีเดะพี่น้อง ติดลานจอดรถ ติด อั่นลานจอดรถที่เป็นลานลานราเมงจั่งซี้เนาะ เขาเจ้ามีลานจอดรถแล้วก็มีหลังคาจั่งซี้เขาเจ้าก็ติดโซลาร์เซลล์ อืม ก็ดีเดะ ติดโซลาร์เซลล์หลังคาของลานจอดรถก็คือจั่ง อั่น หลังคาของบิ๊กซีโลตัสจั่งซี้เนาะลานจอดรถนั่นแหมมันก็มีแม่นบ่อยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยน่ะเอออันนั้นติดโซลาร์เซลล์ก็ดีเดะพี่น้อง มันก็เป็นเป็น เป็นลดลดพลังงานไฟฟ้าได้แหมอืมเสียค่าไฟน้อยลงจั่งซี้นะ เนี่ย อันของเราติดบ่จักกี่แผ่นดอกพื้นที่หลังคาเรามันน้อยเพราะว่าบ้านเราก็หลังน้อยจั่งซี้แหมน้อย น้อยก็เฮ็ดไปตามน้อยหั้นล่ะคันผู้ใดบ้านหลังใหญ่ก็เฮ็ดไปตามใหญ่ เนาะ นี่ล่ะก็เอา มาให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเขาเฮ็ดจั่งซี้เด้อนี่เห็นบ่เขาเจ้าติดทีละแผ่นทีละแผ่นติดบ่โดนเดะพี่น้อง แต่กว่าสิมาเฮ็ดให้เรานี่โดนขั้นตอนน่ะเพิ่นสิประกวดราคากันแล้วก็มาเบิ่งพื้นที่ มา มามิซึโมริหมายถึงว่า ใบเสนอใบใบราคา ราคาเท่านั้นเท่านี้เขามาคำนวณเนาะมาหลายเจ้าเดะแล้วเราก็เลือกเอาว่าสิเอาเจ้าใด เออนั่นล่ะ อันเนี้ยก็อันรูปนี่ก็จะเบิ่งถ่ายแต่รูปอันนี้มาแล้วเพราะว่าถูกใจอันอันอันเครื่องนี้ <laughs> ถูกใจเครื่องนี้แหม มันมหัศจรรย์ดีแท้ๆจั่งซี้นะ <laughs> เนาะ เนี่ยก็ย่างเบิ่งค่ะเออย่างเบิ่งเนี่ยรถอันเนี้ยเขาเจ้ามาเขามากันห้าหกคนเขามารถส่ำนี่ล่ะเฮ็ดงานได้ มาแล้วก็เนี่ยเอาบันไดพาดบนหลังคารถนี่ก็ไปได้ทุกทุกที่ที่มีทาง ไปได้ทุกที่ที่มีทางค่ะ เนาะ นั่นล่ะคนญี่ปุ่นซุ่มซุ่มเขาเจ้าเป็นช่างเป็นหยังเขาเจ้าก็มีรถจั่งซี้รถตู้แหน่รถ รถหกล้อแหน่รถจั่งซี้แล้วก็ยัดทุกอย่างอุปกรณ์การช่างอะยัดทุกอย่างไว้ในหั้นน่ะ อืมยัดทุกอย่างหลังบันไดพวกบันไดก็ไว้บนหลังคารถแล้วก็ไป ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ อืมสะดวก คนญี่ปุ่นเฮ็ดงานบ่โดนเดะพี่น้องไม่ใช้เวลามากเราไม่ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขานะคะ อืมเขาเจ้าหากินของเขาเจ้าเองบ่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเรามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆสิเอาน้ำชาเอาน้ำขวดโอ้ยโอจะนี่ให้เขาเจ้าก็ดีก็บ่เป็นหยังก็ดีจั่งซั้นก็ได้แต่บ่ต้องมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบ่ต้องมาหยังมายากหยังเลย เฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เก็บของเกลี้ยงตับขยะนี่บ่เหลือจักชิ้นจักเส้นจักอันเลยเดะ เออขยะนี่สิบ่เหลือไว้ให้เป็นที่ระลึกเดะ อืมคนญี่ปุ่นนี่สะอาดสะอ้าน เป็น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 สิ่งที่จะต้องทำเป็นสิ่งที่ เขาต้องทำอยู่แล้วจั่งซี้แหมพี่น้องเขาสะอาดสะอ้านเขาสิบ่เหลือขยะแม้แต่ชิ้นเดียวไว้ให้ให้เราเก็บเดะ เป็นจั่งซั้น อืมถ้าเป็นทำทำงานถ้าเป็นคนญี่ปุ่นทำงานในรูปแบบของบริษัทอิหยังจั่งซี้แหมเขาเจ้าก็สิเป็นแบบนี้ เนาะ พวกเขาเจ้าเขาเจ้ามาเอาเอาเตียงมาส่งเราคือกันเดะเอาเตียงนอนเอาตู้เย็นมาส่งเราจั่งซี้แหม เขาเจ้ามาติดตั้งให้เสร็จแล้วเครื่องซักผ้าจั่งซี้ติดตั้งให้แล้วสิบ่เหลือขยะไว้แม้แต่ชิ้นเดียว สิสะอาดสะอ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจั่งซี้น่ะก็คือคนญี่ปุ่นอันนี้เขาเจ้ามาอธิบาย ว่ามันมันมีรีโมทของมันพร้อมเด้พี่น้อง มันเบิ่งเบิ่งอันนั้นในในมือถือเราได้เลยเด้ เบิ่งว่ามันพลังงานมันผลิตได้จักกิโลวัตต์ผลิตได้เท่าใดเบิ่งในมือถือได้เลย นี่ก็คือวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอามาฝากกันส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แล้วก็ค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปใน สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ